สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องเหมือนเดิมครับ หลังจากที่กลับมาจากลพบุรีเมื่อวานนี้ นะครับ ก็ออกจากบ้านมา5 โมงเย็น มาถึงนี่ก็2 ทุ่มกว่านะครับ เพราะว่า แฟนหยุดงานนานไม่ได้นะครับ เพราะให้หยุดวันเดียว คือวันหยุดเขานะครับ วันหยุด สุดสัปดาห์ของเขาก็คือหยุดอาทิตย์ละวันนะครับ คือหยุดวันพฤหัสนะครับ ก็เลยได้โอกาสเดินทางไปที่ลพบุรี นะครับ ลพบุรีอำเภอชัยบาดาลนะครับ ไปที่บ้านไป ดูที่ดิน นะครับ ที่ถมไว้นะครับ ก็เลย ไปถึงนู่นก็ ออกจากนี่2 ทุ่มไปถึงนู่นก็5 ทุ่มกว่าๆนะครับ ถึงบ้าน5 ทุ่มกว่า วิ่ง3 ชั่วโมงกว่าครับ ผมไปเรื่อยๆ ไปถึงบ้านก็นอนอยู่บ้านคืนหนึ่งเช้าก็ ไปดู ไร่ดูสวนนะครับ ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย คอยฝนตกจะเอามะม่วงไปลงไว้ นะครับ มะม่วง มะพร้าว ที่จะเอาไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องเหมือนเดิมแล้วครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เขาสูบปลานะครับ นี่ครับเขาสูบปลาจับปลากันนะครับ เป็นปลาสวายมีทุกปลาครับกินปลาช่อนปลานิล สวายนะครับ นี่เขาจับปลากันนะครับนี่ ปลาเยอะแยะเลยครับนี่ นะครับ เป็นปลาสวายนะครับนี่ เขากวาดมาทีเดียวเลยนะ แน่นอนเลย นะครับ เขาจับปลากัน โอ้มียันปลากระดี
แล้วดีจะไว้ทำ
เนี่ย ปลาครับปลานิล ตัวใหญ่ๆนะครับปลาช่อนก็มีปลาสวายก็มี นะครับ ที่เขาจับอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ที่เขาจับจริงๆเขายังจับไม่หมดหรอกครับ นานครับ เพราะปลาเยอะ นะครับ คือปลามันหลายเขาเลี้ยงปลาเนาะเป็นปลาสวาย แต่ว่าปลาช่อนปลานิ่นมันก็ไม่ผสมมาพร้อม นะครับ เขายืนตักจุดเดียวเลยเนาะ เขายืนตักจุดเดียวเลย แล้วค่อยไล่ที่หลังแม่นวะมันยังบ่เหมือนดอกเหลือหลายอยู่นี่ เบิ่งเขาจับปลาเลยครับ แต่ม่วนอยู่ดอกจับปลาสิปลามันหลายแต่ว่าก็คือสิเมื่อยคักอยู่ ไปเขาไปคัดแยกอีเนาะ
ถ้าเลี้ยงเกิน4 เดือนขาดทุน
แม่นบ่
ที่หลายได้ปลาหมู
โอ้ยเห็นจังซี่หลายเนาะ หลายร้อยโลอยู่มั้งเป็น ถึงตันบ่ถึงหรอกเนาะ ฮอดบ่ นี่แหละครับ เขาจับปลาโอ้ยเป็นตะมวนอยู่ดอก แต่บ่ทนกินดอกปลาเนาะ ถ้าเลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้เล่นเบิ่งเล่นนั่นได้อยู่ แม่นบ่ เขาว่าเขาจะให้ขุดสระ ไปคุยกับแม่โคมาว่านนี่ วางก็จีขุดให้ เส้นไว้ก่อน <laughs> ฮะ
โอ้
โอ้
กับกูอะ
ตัวใหญ่แท้ ปลาดุกปลาดุก นี่ ตัวบักใหญ่เลยนะ มันไหลลงมาเมิดเนาะ
โอ้ใหญ่เลย
อย่าง โอ้
ดูปลาคอ ดูแล้วน่ะแข็งไง
โอ้ปลาดุกแล้วถ้าปลาคอมันโดดดีดแล้ว
แข็งไงมันปลาดุกกัน
เออปลาแม่ เห็นที่แรกคิดว่าตัดที่บ่หลายโอ้ปลายังมันน่ะ ปุ่นปุ่น ดุกบ่ ตัวใหญ่แท้โอ้
ตัวนี้น้อยๆมันก็จะกินเบิดเลยเดี๋ยว ไงบัด
เออสุดยอดเนาะ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อฝากกดช่วยสนับสนุนฝากคอมเมนต์ นะครับ เบิ่งเขาสู่ปลา นี่แหละครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ ที่9 โมงแล้วครับ8 โมงกว่า ตักตลอดเที่ยนี่บ่รุดได้5 โลเนาะ5-6 โล นั่นแล้วเนี่ยกับเช้าเช้านั่นแหละ
สองตัวก็สิบ่ โลกลัวหรอวะ สองตัวโลกลัวแล้ว
นี่ไหม5-6 โล
ตัวไหน
นั่นแล้วตักเที่ยนึงน่ะนะ
โอ้ยเกิน
เกินบ่ จะได้คลิปนี้ก็ไปฝากไว้ซ้ำนี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ